ตาเจาหาวชื่อลัตนาพรสาลีผลเหินกาซิ่งจีนเทียนหนึ่งเหอตาเจฝนเสียงวอเตอร์เฉิ่งจางลีเฉินวอเตอร์กู้ชื่อฉงเออหลิงหลิงอูเดียนขายเฉิ่งวอชูเชิงอวี่เออหลิงหลิงอูเดียนอูเอี้ยเออชื่อจิวลือซิงชีเทียนด้าชื่อจีเดียนวอจ้ายซูเผิงหน้าปู่ลี่ฝู่อูถงอีเวียนชูเชิง หลองจาก2008ปีหันเรื่อเรียนอิงอีล2016ปีฉันงบานสักษาชั้นปีปีปิงห์ลูันหาวิทยาิัยารึงชาสจรหน้าต้นสือกวางเฮิรนควายเลอร์ฉัสวยหุ่ยเลอร์เฮิร์นตัวเจากนั้อ2 0 1งปีฉันจบปีใจหน้าอีเดียน ว่การอีชานเจียเลเสวี่ยเซียวเตอเสว่าปีไส้ปิ้งเตอเต้าเลเหินเหาเตอเชิงจีว่เลิรดเวยชูโจงเตอสุยสีเหิจิงลี่ชื่อว่เลิรศึกเตออีเกอร์จงเย้าจัวเจ๋อหลานโฮว่เซิงชื่อเซิงหลู่อู่ทอกว่างโจว二零二二年我从高中毕业。 จูซ e. ิวยิงวีชูสี่จวนแย่ปี้ย่เต๋อสื่อฮเฟยฉางจื้อเต๋อเจียนเจียนหว่อใจโฟถงชื่อฟาต้าสุยตู่ต้าซานจวนแย่ชื่อซาอู่ยิงอวี่หว่อตุ้ยหว่อเต๋อจวนแย่เฟยฉางก้านซิงชุยปิงเจิงใจหนูลี่สุยสีเว่ยหลาย หวว่าเจะเหอะวสุ่ยสีเตอร์จื้อสือคายเฉือว่อเตอเกอร์เหมาอี้เซิงอี้อินเว่ยหว่งเสียวจิ้สีวนไม้ตรงสีหวอดีว่าเดนเฉวยอเกอร์ย่ซิตเลวาวตอร์เเสียงกาเซียาเจาทีหว่อเฟินเสยง 我来给大家做一个简单明了的总结。我出生于2005年，然后2008年我开始上有耳缘。2 0一一年入学一年级。2 0一6年我是学毕业并升入初中。 เออหลิอจ้วเดียนวัวชูจงปี้เยี่ยปี้ซึงหลู่กาวจงเออหลิเอเออเดียนวัวกาวจงปี้เยี่ยปิเข้าสร้างตาสวีจินเดียนวัจ่ายตาสุยตู่ตาซาจวนเยี่ยซื้อสั่งอู้ยิงอุ